พี่น้องหูบ่ว่าต้นยางนาอายุสิบปีโตขนาดไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ นี่ต้นยางนา ต้นยางนาอายุสิบปีนะครับ ต้นยางนาอายุสิบปีครับ นี่เป็นต้นยางนาที่ผมปลูกสิบปีครับ ต้นนี้เป็นต้นเปลือกขาวครับ ต้นยางนานี่เท่าที่ผมปลูกในสวนของผมนี่ ผมจะปลูกสองสายพันธุ์ครับ สายพันธุ์ที่หนึ่งก็คือ ต้นเปลือกขาวครับ สายพันธุ์ที่สองก็คือ ต้นเปลือกแดง ต้นยางนานี่ สังเกตเบิ่งว่าต้นเปลือกขาว เปลือกของลำต้นนี่ครับจะเป็นสีขาวแล้วก็ออกเป็นขาวๆแล้วก็สิมีกาบน้อยนะครับกาบคือเกล็ด เกล็ดของลำต้นนี่สีน้อย การเจริญเติบโตของต้นยางนานี่ครับ ต้นขาว ต้นเปลือกขาวกับเปลือกแดง ต้นเปลือกแดงนี่สิใหญ่เร็วกว่าเปลือกขาวนะครับ นี่ต้นนี้สูงความสูง ต้นนี้ความสูงกับประมาณยี่สิบศอกครับสูงประมาณยี่สิบศอก นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นยางนาอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้เป็นต้นเปลือกแดงนะครับ ต้นเปลือกแดง เดินสะดุดเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นเปลือกแดงครับนี่ นี่ความสูงกับประมาณ ประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ เพราะว่าต้นเปลือกแดงนี่ต้นที่ใหญ่ไวแล้วความสูงก็จะสูงหลายกว่าต้นเปลือกขาว ทั้งๆที่เราปลูกปลูกวันเดียวกันครับ ปลูกวันเดียวกันปีเดียวกัน นี่ครับ มาเบิ่งว่าต้นเปลือกแดงนี่เกล็ดสีใหญ่ด้วยครับกะเกล็ดนี่เกล็ดสีใหญ่ครับ เกล็ดนี่จะเป็นสีใหญ่กว่าต้นเปลือกขาวครับนี่ครับนี่ครับเกล็ดหมายถึงกาบเนาะเอิ้นกาบก็ได้เอิ้นเก็บเกล็ดก็ได้ครับนี่ครับต้นเปลือกแดงนี่ปลูกวันเดียวกัน ปีเดียวกันนี่ต้นเปลือกแดงสิใหญ่ไวกว่าประมาณประมาณสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสิใหญ่ไวกว่าต้นเปลือกขาว นี่ครับถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่โคนยันปลายครับนี่นี่ครับ ผมปลูก ปลูกใกล้กันครับสิแนมเห็นว่าจะเปรียบเทียบได้ว่า ความโตของลำต้นนี่ ต้นเปลือกแดงนะครับนี่ครับ ต้นเปลือกแดงคือต้นนี้ ต้นเปลือกขาว คือต้นนี้ครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นว่า ต้นเปลือกแดงนั้นจะ สีใหญ่กว่าเห็นได้ชัดนะครับนี่นี่ครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู ปลายขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่ ปลายของต้นเปลือกแดงก็สิไปสูงกว่า ปลายของต้นเปลือกขาวครับนี่ นี่ครับ พี่น้องท่านใดอยากสิปลูก เพื่อนๆเกษตรกร คิดที่จะปลูกป่า ก็เลือกเอาครับ หรือ ชอบทั้งสองสายพันธุ์ก็ เหมือนผมนี่ก็ ก็ปลูกได้เลยครับ เมื่อกี้นี่ว่าผิดไปครับ ความบอกว่าความสูงยี่สิบห้าเมตรประมาณนะครับความสูง ความสูงยี่สิบห้าศอกครับ ต้นยางนาปลูกสิบปี ความสูงก็สิได้ประมาณ ถ้าต้นเปลือกขาวก็อยู่ประมาณที่ยี่สิบสองศอก ถ้าต้นเปลือกแดงก็อยู่ประมาณอยู่ยี่สิบห้าศอกครับ อู้ขึ้นไปมันสูงต่างกันครับ อันนี้ นี่ข้างๆนะครับ ข้างๆผมก็จะปลูก ต้นยานางต้นยานางครับ ต้นยานางอันนี้เป็นพืชเพิงผ้าครับ เป็นพืชพึ่งพาปลูกเดียวๆบ่เกิดนะครับถ้า ถ้าเราปลูกป่าแล้วปลูกป่าแล้วเราจะค่อยมาปลูกที่หลังอันนี้เกิดดีครับ แถมงามพร้อม เพื่อนๆเกษตรกรที่ ที่คิดที่จะปลูกป่านะครับ ผมแนะนำว่า อย่าปลูกเชิงเดียวครับ ให้ปลูกผสมผสาน พยุงสักทองยางนามะค่าประดู่มันนี่ปลูกผสมผสานกันไปเลยครับอย่างเช่นผมปลูกต้นยางนาต้นสะเดา ต้นสักทองอันนี้ต้นมะกวาครับอันนี้ก็ยางนา ถัดกันไปก็เป็นต้นพยุงครับแล้วก็ไม้แดงไปสิครับ สลับกันเลยครับเพราะว่าการปลูกปลูกแบบผสมผสานนี่ เสร็จให้ต้นไม้ใหญ่ไว้แล้วก็มีพืชเพิงผ้า เกิดขึ้นหลายอย่างเช่นเห็ด อย่างเช่นเห็ดเราจะปลูกดอกกระเจียวเสริมก็ได้ปลูกยานางหรือพืชต่างๆที่เป็นพืชเพิงผ้านี่ สิปลูกง่ายกว่ากันแล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับ